คุณพ่อเพิ่นกะสีขาวเนาะให้ลูกค้าหาเอา
อ่ะทางไลฟ์สดนะครับในแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
สวัสดีคุณพ่ออุดมอีกครั้งนะคะ แล้วก็สวัสดี FC อีกครั้งนะคะท่านผู้ชม
402091และ 61นะครับ
สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยได้แบบนี้เนาะพี่น้อง
สวัสดีอ้ายพองพองสวัสดีคุณเยาวลักษณ์นะครับสวัสดีคุณแก่นแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะ มาติดตามแนวทางของ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พ่ออุดมนะคะ
ท่านที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ
รัฐบาลไทยวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ
พอรัฐบาลไทยเป็นความฝันหรือว่าเป็น เลขมีที่มาพอ
แต่ว่า ถ้าพอฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันไปเห็น ข้าวเดะ
ฮะ
ครับ
ข้าวเปลือกเป็นกองติ
ข้าวเปลือก
แม่น
มันเป็นจะได้พอ
แต่ว่าบัดนี้ มันแบ่งกับเขาแหม แบ่งกันแล้วมันก็กองไว้ไอ้เดิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ปรากฏว่า มันเป็นจั่งใดล่ะเป็น2 3 4กองไปจั่งซี้ล่ะ ฮะ มันมี มันหักแต่สีแล้วบ่
ไปเบิ่งก็ดูพ่อ ไปอยู่พ่อ
เอ้า
ไปเบิ่งก่อน
พ่อไป
เดี๋ยวๆๆว่า
ก็ได้พ่อ
เบิ่งก่อน
แม่น
อ่ะเป็นความฝันต่องวด
ผู้ใดมาให้ล่ะพ่อ
แต่ว่า
คุณพ่ออุดม
หรืออาจบางทีพ่อเฮ็ดเลขไว้หรือมันเข้าก็เป็นได้
ครับ
ค่ะ
เลข
อืม
เขาถึงเอาเขามาให้บ่พ่อ
แม่น
อืม
ว่ามันสิเลขสิออกกัน ตัวเก่าบ่
ตัวใดล่ะพ่อ
ตัวที่พ่อเฮ็ดไว้นี่บ่ค่ะ
2 2 3 4อิหยังแหม
ครับ เป็นเลขหลักบ่ครับพ่อนี่หรือว่าสามตัวเลย
แม่น มันเป็น3ตัวพู้นแหล้ว
อืมบ่แม่นเลขหลักพร้อม
เออ มันเป็น
ตำลาวพ่ออุดม
มันแบ่งกันแล้วมันเป็น2 3กองไป4 กองไปจั่งซี้แหม
ครับ
อืม
ข้าวนั่นแหม
ค่ะ พ่อเลยคิดว่ามันน่าสิมาตัวเก่า
แม่นนำเพราะว่ามันก็มี มันเป็นตุ้ม2กองจั่งซี้ <chuckles> อีก2กองจั่งซี้แหม
ค่ะ
มัน
พ่อก็เลยตี
อืม
เลยคิดว่ามันสิเป็นอั่น2 3 4ไปจั่งซี้เด้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มันค่อยมาตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ2332 2442 3443นะครับ
มันสิเป็น2 3 4ไปจั่งซี้เดะเลขน่ะ ดีบ่ดีมันสิเป็น คันอันนี้มันก็สิเป็นนี่ล่ะมันออกตัวใดงวดนี้มันออกอัน
งวดที่ผ่านมาบ่พ่อ
852 เหรอครับ
มันออกอัน324เนาะ
แม่นมีงวดที่ออก
อืม
นั่นล่ะเราต้องเอาเฮ็ดมันกลับกันแหม
ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออ มันออก23เอ๊ย324 บัดนี้
ค่ะ
สิให้มันเป็นอั่น 342ไปจั่งซี้บ่
ค่ะ
สิเปลี่ยน
2 3 4 3 4
จับจุดให้เพิ่นบ่คะ
แม่นมันก็
2
<laughs> เห็นกองข้าวเนาะกองข้าวเปลือกแม่จั่งใดไปปั่นกันไปปั่นแล้วบัดนี้เฮ็ดเป็นกองไว้ให้เขา ให้เขาแบ่งให้เขานั่นก็สองกอง
ค่ะ
เจ้าของก็เอาไว้อีกสองกอง
ค่ะ
ข้าวเปลือก
พ่อเลยคิดว่าตัวเลขที่พ่อเฮ็ดนี่มันเข้า
เออ มันไปมันมี4มี2มี3ปรากฏว่ามี4มี2มี3แหม
จ้ะ
นำกันแหม
อ๋อ
แต่ว่ามันก็สิมีอยู่เดะอั่นที่แบบว่า จั่งห้าจั่งซี้ มันพ่อตีไว้มันสิมีห้ามีสามมีสี่มีสองนี่เลข มันสิบ่ออกหนีไปไกลกันกะด้อเดะ
ค่ะ
จากงวดนี้
มันสิวนกันอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
มันวนกันอยู่นี่แหม ปรากฏว่ามันเป็นจั่งซั้นคันมันสิมานำกันก็คือเป็นห้า หรือเป็น4 3 4ไปจั่งซี้
ค่ะ
ที่เป็นเลขหามเหรอครับ
หรือ เออมันอยู่นำกันหลาย มันสิจั่งสองจั่งซี้ก็คือเป็นสองสองตัว
เขาไล่กองแล้วครับเนาะ
สามก็คือสาม สองตัวสี่ก็คือสี่สองตัวจั่งซี้แหม
ครับ
แต่ว่าที่เน้นเพราะว่า เอาหลักสิบนี่เป็นหลักสี่
10เป็น 4
อืม
แม่น โอ้ <laughs>
เออเฮ็ดน้ำเพิ่น
อ่ะ
ลูกค้าพ่อมาพี่น้องเทิงสีขาวเทิงบอกเลขนะคะเพราะว่าแอดมินมากอะ
ครับ
ขอพ่อเนาะแบ่งปันให้เพราะว่า FC ก็เรียกร้องมานะคะ
โอ๊ยงวด <laughs> แต่งวดว่างหนึ่งอั่นบอกว่าดีมันบ่ว่าอั่นเลขล่าง
ครับ
ศูนย์หลักหน่วยตัวเดียวพ่อยังบอกว่าบ่ให้กลับซ้ำเนาะ
เนาะ งวดที่แล้วบ่
งวดที่แล้วนี่พ่อให้สองชุดชุดล่างสองชุด
งวดที่แล้วพ่อบอกว่าจังไดเนี่ยเกาะ
บอกให้สองชุดนี่6 9060แต่ว่าเน้นวงกลม60
9060 แม่นเลขล่างพ่อให้ จ้ะ
บ่ให้กลับ
ค่ะ
บ่ให้กลับอีกพุ่นเนาะ แต่ว่ามันก็คือว่านั่นล่ะมันออกได้พ่อยังว่ามันออกได้ใกล้ๆกันนั่น
เขาแตะศูนย์ ใกล้ๆกันเนาะ
เออคันมันผิดก็ผิดตัว
ใกล้ๆ 60 ติ
ผิดแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะ
ใกล้ๆกันก็ยังว่า
พี่แต้มเดียวพี่น้อง
แต่ว่างวดนี้นี่ที่ซั่น
วันนี้เด้
สมมุติว่าลักษณะนี้นี่เพราะว่า
คือบ่ ตัวใดพ่อ
อันบนนั่นล่ะบนนั่นล่ะมันสิเป็นหลักสี่
โอ
สิบอะหลัก้สิบอะ
บนนี่ซี่มาบ่
แม่นสี่นี่มันสิจับได้ มันสิจับได้อยู่
ซี่หยังพ่อ
มันก็จับได้อยู่ จับกันได้อยู่
หลักหน่วยบ่
43 44
โอ้ 43 44แต่
อืมครับ
อา
ว่าสี่นี่อยู่หลักหน่วย
สี่อยู่หลัก
หลักสิบ
สิบ
เอานี่ได้หน่วย2 3 4บ่แม่นบ่
ถ้าเป็นหลักสิบก็น่าจะเป็น
เอ้าพ่อว่าคันเป็นมันสิเป็นหลักสิบ
42 ครับต้องเป็น 42เนาะครับเนาะ
สี่นี่ แม่น
42 43นะครับ
อ๋อ
43 42 43 44นี่เอาอยู่นี่ล่ะสามคู่นี่
ครับ ครับ
42
เอา44เพิ่มเติม
แม่นแต่ว่าพ่อมันเน้นให้ว่า
ท้าเบิ้ล
อันนี้เขียนถือคือเขียนผิดนี่ อัน
บ่ผิด
ครับก็บ่ผิดแต่ว่ามันก็มานำกันล่ะนะ
นี้หลักหน่วย เออ
อ่ะคือกันละเพราะว่าเพิ่นให้มาตัดเอา
ถ้าเทียหลักร้อยมันเป็นหลักสอง
อ่ะให้พ่อโชว์เลย
ครับ
ตัวเลขให้ FC เบิ่ง
อ่ะน่าจะถูกเนาะพอเนาะจังซี่นะครับเนาะ
ให้พ่อถือไป
แต่ว่าล่างนั่นเอาเป็น
อันนี้
3553เด้อล่างเด้อ
โอ้
ครับ
งวดนี้
อ่ะ3553เขียนไปเลยข้างบนเอามาพ่อ
เออ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้
เขียนไปเลย
เอา 35ให้กลับเอาเนาะครับเนาะ
ล่างเอา ล่างเอา 3553โลด
ครับ3553
3553เน้นล่างตัวเดียวบ่พ่อ
เดี๋ยวๆมันแม่นบ่
เอา3553ไปก่อน
อ่ะอย่างน้อยกับฟันดีดอกนะครับเนาะ
เออๆแม่นๆ
อ่ะ
3553เอาเน้นล่างอย่างเดียว
มีปากกาสีน้ำเงินอยู่บ่อ้อมไว้แน่ตัวนี้มันมีแต่แดงกับแดงมันลดลายเฮ้ย
อันนี้บน มันจะสีแดงๆ
คือว่าเอามา
เอาชัดเจน
แต่ว่า
จากสอง
นี่ดอก
มันมานำกันอยู่แล้วนี่เลขกัน
สี
ครับ
2 3 4 5นี่สี่คู่นี่บ่สี่ตัวนี่
ครับ
เอาโชว์เลย
อ่ะพอแถวจะไปสีเขานะครับ
FC เบิ่ง
เพราะว่าลูกค้าสีเขาหลายหลายนะครับ
พ่อปิดเครื่อง
เอาไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ยกขึ้นอีกพ่อยกขึ้นแซมเอิกพี่มันจังเห็นหนาพ่อน้ำ
16 สิงหาคมนะครับ สำหรับแนวทางล่างนะครับ คุณพ่อบนไห้ 3553นะครับ
ขึ้นสูงๆระวังมือปิดเลข
ชุดเดียวนะครับเม็ดเดียว
ตัวนี้อั่น เอา45ไว้นำเด้อ
ครับให้กันไว้
นี่นี่กันไว้นี่
ครับครับเอาสี่หาไปนำนะครับ
แม่น คือสิเป็น45นี่ล่ะบ่แม่นดอก 54คันเป็นก็เป็น45นี่ล่ะ
ครับ ครับ
อาจจะบังเลขพ่อเอามือจะเอามือบังเลขเด้อโอเคเดี๋ยวเด้อพี่
มัน
ถือว่า
น้อง
เพราะว่ามันมีเลขอยู่สี่ตัวนี่ล่ะเพราะว่าความฝันมัน
ชัดเจน
จับจุดได้อยู่
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม
ฝันต่องวดของพ่ออุดมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขของพ่ออุดมนะคะ อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยในงวด 16 สิงหาคม 2568
ค่ะ ค่ะ ของพ่ออุดมจะเป็น234ค่ะ แล้วก็2332นะคะ2442 3443ค่ะ แล้วก็44ตัวล่างนะคะ ตัวล่างพ่อให้ตัดเลนเป็น35 35ละค่ะ45นำค่ะ
กันไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
อ่ะพ่อ พอลงไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพ่ออุดมนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ FC
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อนะคะอุดม
นี่ล่ะเลขมันมีเลขอยู่ที่
วันที่ 16 สิงหาคมนะคะ
ตัวนี่จับใส่เอา
อีหยังก็พ่อ
ของให้
ว่าจะได้ก็พ่อ
มันเป็นเลขที่ตัวล่ะจับใส่เอา
อ๋อซี่ตัวนี้จับใส่เอาเลยเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
2 3 4 5นี่
2 3 4 5ให้จับเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จับใส่กันเอา
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ